เอาเอาอะไรมาให้ป้าลูก
อ่าซื้อขนมคุกกี้กับผลไม้ค่ะ
อ๋อ
เจ๊
ลิ้นจี่มา
ค่ะ
ประธานที่มา
ให้ค่ะ
จ้ะเอาแล้วป้าแล้วป้าร้องไห้อะไรร้องไห้ทำไม
ซึ้งกับน้องเขา
เออซึ้งเรื่องอะไร
เออมีวิธี
ไม่ซึ้งอะไรหนูไม่พูดอะไรให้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 ป้าร้องไห้อะลูก
พ่อคุย พ่อคุยกับพี่โนดรู้เรื่อง
เหรอแล้วแล้วเขาเป็นใครป้าป้าคุยกับเขายัง
หืม
ว่าเขาเป็นใครว่าเพื่อนพี่โน่เหรอ
ไม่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 ได้จะถามไถ่อะไรเขาอย่างนั้นหรอกนะ
เออแล้วยังไงอะป้า
ชีวิตจริงเนี่ยเดี๋ยวตำรวจมาคุยเยอะเลย
อ้าว แล้วแล้วป้าจะร้องไห้ทำไมอะ
โอ้ย
ฮะ
อีนี่อีนี่แหละไม่ใช่มนุษย์บ้านกูเยอะ
เนาะ เหรอ เออพี่เบมเขาพูดยังไงเนี่ย
เจ๊เดี๋ยวฟังเขานะ
ก็เนี่ยย่าฟังแล้วงง
หน้าตาอย่างเงี้ยไม่ใช่ชีวิตในบ้านเลย
ป้าไม่ต้องร้องเพราะน้องเขายังอยู่เป็นๆน้องเขายังไม่ตายไงป้า
ใช่เจ๊จุกเจ๊หนาเขาพูดกันหมด
ก็เนี่ยที่ป้าร้องอีกน้องเขาจะตายน้องเขายังไม่ตาย
เออเจ๊อย่าพูด
ป้าบอกว่าซาบซึ้งน้ำใจ
เออ อะไรนะ
บอกซาบซึ้งน้ำใจค่ะ
เอาถึงน้ำใจอ๋อของมาฝาก
พี่โนดนะมีเพื่อนตำรวจเยอะ
อืมค่ะ
อืม แล้วแล้วป้าจะมีอะไรให้เขาตอบแทนไหมล่ะ มีไหม
ไม่ต้องมาสั่งหนูนะต้องเจ๊จุกเจ๊วัฒนาดานในยมโนดนะพระสงฆ์ก็โทรมาบอก
เหรอ เมื่อกี้ว่ามันมันจะเข้าดีๆแล้วนะเนี่ยเริ่มเริ่มจะไม่ใช่ดีแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้ดีอะไรอะ
เหรอ
พี่สาวเราในไส้อะนะ
ไม่ใช่ไม่ เออว่าไงอ่ะมันเป็นยังไงล่ะป้า
โอ้ยเราก็คุยกันรู้เรื่องอะ
เออ แล้วน้องเขาจะเอาไปอยู่ด้วยไปไหม
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้ในบ้านฉันนะ
ไม่น้องก็จะเอาไปอยู่ด้วยป้าจะไปกับเขาไหมล่ะ
ผมไม่ต้องถาม
ไม่
เดี๋ยวชีวิตเราก็มาจริงหมดเลย
ไม่แล้วป้าจะไปไหม
พระสงฆ์สั่งมาหมด
หรือน้องจะพาไปเที่ยวไปไหม ป้า
ฮะ
น้องจะพาป้าไปเที่ยวป้าจะไปไหม
ไปบางเวลา
อ๋อบางเวลาเหรอ
พี่โนเป็นพี่ชายเราไง
เหรออืม
ตำรวจแล้วเนาะ
ค่ะ หนูติดตามป้าตลอดเลยค่ะ
เหรอ
จ้า
ดูดูตลอดเลย
เออ
ดูทุกวันเลย
ป้าป้าดีใจไหมน้องมาหามาดีใจไหม
ดีใจ ดีใจ
ดีใจเนอะ
เจ๊คนนั้นก็ดี
เออ
ป้ายาย่าหนูก็ดู
ด
อืมจ้ะ
ู
ดูดูทุกช่องเลย
ดูดีแล้วล่ะ
ดูดิป้าไม่มีเวลาจะย้อมผมตัวเองเลยลูกเอ้ย
ค่ะ
จะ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 ประชันกับแกแล้วล่ะ มีเวลาย้อมผม
ผมดูป้าก็ทุกวันน่ะ
คะ
ดูป้าก็ทุกวันน่ะเวลา
อืม
ดีแล้วล่ะ
ทำงาน
ก็มีคลิปให้ดูเรื่อยๆลูกบางครั้งก็
พี่โนดเราตำรวจนะ
ถ้าเราไม่ไลฟ์สดก็จะมีคลิปให้ดูเรื่อยๆเนาะ
พี่โนดพี่ชายเราอะ
ค่ะ
คุยกับตำรวจเยอะเลย
ค่ะ
เหรอ คุยคุยว่าอะไรมั่งอะป้า
โอ้ยหนูนะไม่ไม่อธิบายให้ใครฟังหรอกนะเขารู้เรื่องส่วนตัวเลยก็ส่วนตัว
เหรอ เหรอ
พระสงฆ์พูดเลยนะสอนเราเยอะเลย
ค่ะ
แล้วข้างบ้านมันก็คกก็ก็แก๊กอะไรไม่รู้เนี่ยข้างบ้านเราเนี่ย
ป้าหิวข้าวเที่ยงหรือยังจะเที่ยงแล้ว
ยังจ้า
ยังยัง
เอ้ยยัง
เนี่ยเอารถมากันเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
ดีดีแล้วล่ะ
แกก็นึกถึงพี่
มามาจาก
อวยพระพร
น้องเนาะว่า
กรุงเทพ
นะ
ยังไม่มีใครมาไงมีแต่คนอื่นมาหาแก แต่ก็มีความรู้สึกกับลูกเนาะแต่พี่น้องรอพี่น้องมายังไม่มีใครมา
ค่ะ
เดี๋ยวก็มากัน
มีกับคนอื่นมาแทนนะคะอย่างเอ่อ
เดี๋ยวก็มากัน
พ่อแม่น้องอาร์มมาหาน้องอาร์มก็ไปซึ้งแทนน้องอาร์มอีก
ชีวิตจริง
เนาะเดี๋ยวเขาก็มา
นะอ่า จะมีความรู้สึกไงแค่ชั่ว
เจ๊มากเจ๊ก็สวดอวยพระพร
แป๊บหนึ่งอ่ะ เออช่วงแป๊บหนึ่งอ่ะลูก เป็นอย่างเงี้ย
พารู้เรื่อง
แล้วแต่นี้น้องอาร์มเขาแม่เขามาเยี่ยมเขาคุยกับแม่เขาบ้างไหม
ก็ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่อ่ะมีว่า
เพราะผมเคยดู
แต่จะว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะแต่เมื่อก่อนนี่เห็นไหม
ดีขึ้นเยอะมากเลยป้า
เมื่อก่อน
ใหม่ๆจะไม่ยอมยกมือเลยเห็นไหม
อ่าน้อง
ใช่ครับใช่
ป้าก็โอ้โห
ดาไม่ค่อยพูดเลยเมื่อก่อนน้องอาม
เรารู้ดูดี
ใช่ใช่ตอนนี้พูดรู้เรื่องแล้วนี้ว่าที่ตอนนี้ยังไม่ให้น้อง
อะค่ะ เดี๋ยวนี้เขาพูดเขายิ้มแย้มถ้าเป็นเมื่อก่อน
ยังไม่ให้ยังไม่ให้น้องเรียนเพราะน้องยังหัวสมองดูยังไม่ค่อยไปเท่าไหร่ไง ป้าดูพฤติกรรมในการ
บ้านเราพี่โนดเราไปคุยกับตำรวจไง
ไอ้นี่อย่างพูดคุยก็โอเคอยู่นะไปแต่เรื่องการเรียนยังยังต้องเอาไว้ก่อน
ตำรวจเขาเรียกคุย
ค่ะ
เขียนหนังสือยังอ่านอ่านหนังสือยังช้าเพราะน้องไม่ได้เรียนเต็มที่เพราะน้องช่วง
อ๋อ
เล็กๆอ่ะแม่บอกว่าน้องน้องป่วยบ่อยก็ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนป้ามาดูตอนที่น้องเขียนหนังสือป้าเลยรู้เลยว่าน้องพัฒนาช้าอยู่นึกออกปะ
ค่ะ
เราเหมือนก็เราบังคับเขาตอนเนี้ยทำให้เหมือนมันแบบ จะกดดันน้องไงนึกออกไหมลูก
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เห็นบางครั้งเอ่อป้าก็ให้เอ่อคุณหมอไลฟ์สดไปทีแล้วเพื่อบอกเอ่อ เอฟ ซี ถามว่าเอ้ย เทอมนี้เปิดทำไมไม่ให้น้องไปเรียนคือเราดูการพัฒนาของน้องยัง ไม่ได้ ตอนนี้
เขาคุยกันแล้วทำไมเจ๊ต้อยด่าทำไม
โอ้ยเขาซึ้งใจเขาร้องไห้นะเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อคุณเป็นใครมานั่งในบ้านฉันน่ะ
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
เออ <laughs> ตรงนี้
อยู่ทางนี้
เออนี่แหละพระศัพท์ให้เรารู้เลย
เออเออซึ้งใจไงก็คนอื่นมาหามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ถึงญาติพี่น้องตัวเองอะไรอย่างเงี้ยลูก
เราเป็นพยาบาลนะพีเตอร์พระสงฆ์รู้เรื่องกันหมดเลย
แกจะมีอารมณ์แค่ชั่ววูบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ลืมหาย
คุยตลอดชีวิต
แกไม่ยังไม่เต็มที่
ค่ะ
แต่จะว่าแกดีขึ้นไหมดีขึ้นเยอะนะ
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
เนี่ยเจ๊
ใช่
ค่ะ
เจ๊คนนี้ก็พูดดีนะ
ดีขึ้นเยอะ
เราก็ติดใจในคำพูดของเขา
ดีดีขึ้นเยอะตั้งแต่ตอนที่เห็นแก แรกๆเลยพอกับตอนเนี้ย
แรกไม่ไหวเลยป้าก็วิ่งไปเจอเหมือนกันใหม่ๆอ่ะป้าวิ่งรอบรอบเลยนะรอบตึกกันหมดเลยอ่ะ เพราะมันยังยังดูใจไม่ออกว่ากูจะเข้าไปกับเขายังไงวะ
นะ
จะยังไงอย่างเงี้ยคือเรายังต้องดูเชิงไงก่อนไงมาใหม่ๆต้องดูเชิงไงก่อนอ่ะ
คนอื่น
วิ่งรอบเหมือนกันน่ะอย่างพี่ว่านี่เลย
ดาวาสนา
ว่าจะเอามาอยู่ในภาพนี้ได้เราต้องใช้เวลาเหมือนกันลูก แต่ว่าแกดีขึ้นไหมดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
พาพระสงฆ์เขาคุยกับตำรวจ
ตอนนี้เหมือนแบบเวลาแกโดน แหย่อะไรเงี้ยแกก็ยังยิ้มยังหัวเราะได้อะไรใช่
ช่างเล่นใช่แต่ปล่อยนิ่งไม่ได้ลูกถ้าปล่อยนิ่งนะมันจะแบบแกจะนั่งเล่นนิ้วแล้วก็จะ พูดอะไรเป็นตุเป็นตะไม่รู้เรื่อง ถ้าเนี่ยเราพูดคุยอย่างเงี้ยแย่อย่างเงี้ยโอเค จะดีขึ้นแต่จะนั่งนิ่งไม่ได้นะถ้านั่งนิ่งแล้วจะไปเลย
หนูบางทีหนูดูคลิปแกหนูก็ขำเวลาแบบแกโดนหยอกโดนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ขำ
ไปแบบ เขาเขาเรียกไอ้นี่ลูกกระตุ้นสมอง
ใช่ใช่
ปล่อยปล่อยสมองว่างไม่ได้นึกออกป่ะลูกนี่คนไม่อยู่ในคุกคีเหมือนเราอย่างเงี้ยจะไม่รู้หรอก
ชีวิตจริง
ดูแค่ในในในคลิปหรือไลฟ์สดแต่คนที่อยู่ที่เนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นยังไงปล่อยทิ้งไม่ได้เพราะว่าป้าป้าเคยปล่อยทิ้งไว้
เมื่อกี้เข้ามาก็มองเอ๊ะป้า
แกจะนั่งแบบ
เหรอ
รัตนาอยู่ตรงไหนนะ
เหรอ
คือเราต้องคอยกระตุ้นสมองแกไม่ให้สมองแกแกหยุดทำงาน
เราเป็นพยาบาล
ให้แกได้พูดคุยได้เถียงได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่โนดเป็นตำรวจ
แต่ดีขึ้นเยอะเมื่อก่อนนี่เกรี้ยวกราดมากตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลยนี่ป้าสอนระเบียบเรื่องเรื่องการพูดกูมึงไม่ให้พูดกับหลานไง
ค่ะ
หลานมีอะไรทำให้ทุกอย่างแทนป้ามาครั้งป้ายุ่งอ่ะ
อืม
หลานจะพาไปให้อะไรให้
พระสงฆ์ก็พูดกับตำรวจ
หายากนะเด็กอายุสิบสี่จะดู
ค่ะ
ไปคุยกับตำรวจเยอะเลยตำรวจรู้เรื่อง
ช่วยแบบนี้ไม่ค่อยมี ต้องเข้ากับเพื่อนฝูงก็ติดเกมถูกป่ะเล่นโทรศัพท์ถูกป่ะแต่นี่ไม่น้องอาร์มพูดรู้เรื่องแต่ต้องบอกสอนเขานิดนึงคือหนึ่งน้องยังแยกแยะไม่ออกคำศัพท์พูดลูกนึกออกไหม
ใช่
อ๋อค่ะค่ะใช่
เนี่ยบางครั้งป้าพูดในในในคลิปตลอดว่าบางครั้งต้องให้อภัยน้องบ้างบางครั้งน้องยังแยกไม่ออกว่าอันเนี้ย คำพูดเนี้ยสมควรจะพูดผู้ใหญ่ไหม
มามอเตอร์ไซค์กันนะ
นึกออกไหมลูก
ค่ะค่ะ
เออยังแยกไม่ออกแล้วคือว่าทางบ้านก็คงน่าจะไม่มีเวลาในการสอนว่ายังไงใช่ไหมเราต้องมาอยู่ตรงเนี้ยต้องคอยบอกเขาว่าคำนี้ไม่ได้นะลูกนะอะไรเงี้ยเขาก็จะฟังป้านะ ดีหน่อยรู้เรื่องหน่อยโอ้ใหม่ๆก็เหมือนกันมองตาขวาเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
อามอ่ะใหม่ๆเห็นปะล่ะป้าแย่แทบตายอ่ะ
โอ้น้อง ใช่ใช่ใช่ค่ะ
พูดจนจะจบไลฟ์ไม่ตอบสักคำอ่ะเหนื่อยนะ
ใครไปคุยแล้วก็ขวางใส่แล้วไม่พูดด้วย
ช่วงนั้นอ่ะ โอ้ตาขวางเห็นไหมดูในคลิปใหม่ๆที่เอามาเห็นไหมนั่งตรงเนี้ยแล้วปิดตาปิดหน้า
เขาเขาจะแบบพูดน้อยมาก
ใช่
ไม่ค่อยยิ้มแย้มด้วยแรกๆแต่แต่มาหลังๆนี่พูดพูดพูดเก่งขึ้น
ไม่มียิ้มไม่มีอะไร ป้าอะ ป้าจะแย่เขาอยู่เรื่อยเลยว่าไอ้ไอ้เขียดที่เอามาตบปากน้องอ่ะ
ยิ้มแย้ม
เออไอ้ตัวนั้นปล่อยไปแล้วคนชาวบ้านจับแดกแล้วมั้งนั้นน่ะจะเอามาตบให้มันให้มันเงียบแล้วอ่ะ
ค่ะ
<laughs> มันใส่มันโดนจับกินไปแล้วล่ะไอ้ตัวนั้น
ค่ะ ตอนแรกหนูหนูบอกว่าหนูจะมาตอนเช้าแล้วทีนี้บังเอิญว่าหนูว่าหนูจะตื่นแต่ตีห้ามาถึงนี่เช้าเช้าใช่ไหมคะแต่ว่าหนูตื่นไม่ไหวป้ายาย่าหนูก็เลยแบบว่าตื่นหกโมงแล้วก็แบบขับมาเรื่อยๆเพราะไม่เคยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็มาตาม
อืม มา อ่าอ่า เหรอ อืมต้องรีบหรอกลูก ช่วงนี้อยู่
จี พี เอส
เออช่วงนี้อยู่ป้าก็อยู่ ไม่ได้ไปไหน
ก็ครั้งแรกเลยที่หนูมา
เหรอครั้งแรกใช่ไหมลูก
ครั้งแรก
<laughs> ใช่
หายากไหมหนูมามามาจากไหนอะลูก
หนูมาจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอืมกรุงเทพแถวไหนลูกแถวไหน
ค่ะ อ่าอยู่แถวเขตประเวศค่ะ
เขตประเวศอ๋อ
สุหลงรอบเก้าครับ
แถวสวนหลวงรเก้าตรงนั้นไม่ไกล
ขุนหลวงรักเก้าอ๋ออันนั้นญาติญาติป้าอยู่แถวนั้น ประเวศที่ว่าไอ้ ทุ่งเสือปลากองขยะ
อ๋
ญาติอยู่แถวนั้น
อ๋อครับ
อค่ะ
คนจีน
มาไม่ยากหรอกมาง่ายมากเลย
ใช่ใช่ไหม
มาตาม จี พี เอส เลยแบบทางสบายขับเรื่อย
อืม ป้าดีใจไหมน้องมาหาเนี่ย
ดีกับเจ๊นะเป็นคนดีนะ
มาจากกรุงเทพเลย เออเนี่ย
หนูนึกถึงเจ๊หนูก็ดีใจ
ๆผมมาเนี่ยผมยังคิดเลยเดี๋ยวป้าเขาต้องนั่งอยู่ตรงนี้แน่นอนเลย
อืม อืมไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าจะอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
ไม่ลืมกันเลยนะ
เพราะว่าไปอยู่ในตึกไม่เราจะปล่อยทิ้งไม่ได้ไงเดี๋ยว
เป็นพยาบาล
อ่า
คนอื่นเวลาคนอื่นเขาพูดอะไรที่ไปเกี่ยวกับขึ้นมาเราเราจะควบคุมไม่ได้ถ้าอยู่เงี้ยเรายังอยู่ในในสายตาเราไง
พี่โนเป็นตำรวจ บ้านเราเป็นคนดีทุกคนเลยพระสงฆ์
ครับ
ใช่บางคนอื่นไม่รู้แล้ว
เรียก
เห็นเห็นไหมูเขานึกถึงป้าคิดถึงป้าเห็นไหมล่ะ
ก็ผ้ป่วยแต่ละคน มาของขึ้นไม่รู้ไงว่าป้าเป็นคนยังไงไงมันจะเอาซัดเอาไม่ใช่อะไรหรอก
เขารู้นะเห็นไหมเขาจำได้ว่าป้านั่งตรงนี้
ไม่ลืมกันเลยนะ
เราก็ต้องป้องกันตัวแกด้วยใช่ไหมล่ะ
ชีวิตจริงเจ๊เป็นยังไงพระสงฆ์รู้เรื่องหมด
ค่ะอืมซึ้งอีกแล้วซึ้ง
เหรอ ซึ้งอีกแล้ว แล้วป้าจะร้องไห้ทำไมไม่
นะ
ต้องร้องหรอกเนาะ
ไม่ไหน
<laughs> ใจ
เออเออเอออยู่กันหลายคน
บ้านเรานะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจพี่ชายเป็นตำรวจ
หนูมา อืมดีใจค่ะอืม
ดูคลิปเวลาที่ว่า
นี่ป้าดูพี่เบมเขาบอกที่ป้าฟอร์มร้องไห้ดูดิ
คนอย่างเงี้ยมาอยู่บ้านฉันไม่ได้หรอก
เหรอเออนี่มาว่าได้ยังไง คนก็ซึ้งอันนั้นก็ไปแล้วสมองสมอง โอ้ยแต่ละคนทำคลิปจะไปหมดแล้วสมองเสมอ
พระรู้เรื่องหมด หาจัดการจริงๆเลยในบ้านเนี้ย
เออเป็นไงเป็นไงพัฒนาการนะพี่แบมอย่านะ
วันนี้เราจะไม่เสียงดังเนาะป้าเนาะ
คนกำลังซึ้งในรสพระธรรมอยู่
เห็นไหมป้าพูดเพราะ
เออเห็นไหม
เออค่ะ
อ้าว
โอ้ยมาว่าคนอื่นเขา ปากอย่างนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านฉันเลยนะ
เออใช่ พี่แบมนี่แกเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อย
ศักนิน ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เดี๋ยวมากันเลยนะ
คิดคิดคิดว่างานนี้จะจะไม่มีพี่น้องในคลิปนี้แหมพี่น้องมาแล้ว
เดี๋ยวก็มาเจ๊
จ้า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 ย่ารออยู่
เขาก็นึกถึงเจ๊นะ
จ้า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  ไม่ใช่ป้าบอกเขาสิน้องซื้อขนมมาฝาก ใครไปเอาของวัดเรา
อีปากนี้ไม่ต้องมาอยู่บ้านกู
เออเป็นไงเป็นไง
เจ๊ มันใช่ชีวิตจริงบ้านหนูไหมล่ะ
เออ น้องก็ซื้อขนมมาฝากไปเอาของวัดได้ยังไง
เฮ้ย อีปากอย่างเงี้ยพระสงฆ์ก็สับมึง
เออเป็นไงเป็นไง ป้าบอกพี่แบมเขาเลยว่าเราเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อย
เจ๊แม่เจ๊ก็ยังพูดกับเราดีๆหมด
เออเจ๊จุกเขาก็เย็บผ้าเจ๊วาสนาหาบของขายใช่ไหมข้างล่างเราเลี้ยงหมูข้างบนเราขายของ
เออ ใช่ ใช่ ใช่เลย
เรามีเงินเป็นกะละมังเลยเออโถพี่โนดมาเป็นตำรวจด้วย
เจ๊พูดถูกต้องพี่โนดน่ะตำรวจ
เออเพื่อนฝูงมาเยอะเลย
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
อืม เออใช่พ่อสถาน
เจ๊เขาก็เป็นส่วนที่บ้านเราสนิทนะ
พ่อสถานนะป้า ป้า
พ่อสถานแม่สะอิ่ง
เออเอาให้ครบเอาให้ครบแหม
พ่อแม่เราไง
ใช่ใช่
พระสงฆ์อวยพระพรเต็มที่เลยเขาเขาพูดกับเราหลายเรื่องเลย
เหรอเออ
ดูมือไปพูด
ค่ะ
ป้าดูสิพี่เบนบอกป้าไม่ต้องหันหน้าหาเขาดูสิดูสิ
มึงก็ไม่ต้องหันหน้าไปอยู่บ้านกู
เออเออ
เจ๊ดูนะ
เออใช่สิพูดอย่างนี้ได้ยังไงบ้านเรา
เจ๊จุกโยธนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
เออ พอสถาน
แม่สะอิ่ง
เออ นั่นมา
มึงไงมาอยู่บ้านนี้เดี๋ยวตำรวจก็มาจับ
เออเออให้รู้จะบ้างบ้านนี้บ้านใคร
ตำรวจเขาพูดกับพี่โนดไว้เยอะเลย
อ้าวไอ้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 นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่หน่วยอะไรเนี่ยยายเนี่ยนะมันป้องกันขนาดนี้ได้เหรอโอ้โหเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ดิ เขาเรียกผมมาเนี่ย
อ้าว
เออ
ป้าป้าไปเรียกเด็กคนนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เนี่ยเด็กคนนี้มันมาบอกว่ามาหาป้าเนี่ย
เออกูไม่ได้เรียกเลย
เอ้า
กูเป็นพยาบาลที่รู้ตัวดีนะ
ก็มีคนเรียกผมมาบอกว่าตอนนี้
เออ
เมื่อแต่งเรื่อง
ตอนนี้กลิ่นปากป้ากำลังระบาดเลย
เจ๊อย่าไปฟังมันนะ
ป้า ไอเด็กคนนี้มันมันมันจะมาปราบกลิ่นกลิ่นปากป้าน่ะเนี่ยดูสิดูสิดูมันแต่งตัวมาปราบกลิ่นปาก
เออ บ้านกูนะเป็นน้องพี่โนดที่สมบูรณ์แบบ
ช่วงที่กลิ่นปากป้ากำลังระบาดเลยนะเนี่ยนะ
มือไหนกินกินปากมึงหายใจมาอยู่บ้านกูอ่ะพระสงฆ์สับเลย
เออ
มีคนคนเนี่ยก็เลยโทรจ้างผมมาเนี่ย
เออ
เอ้ยนั่นแหละตำรวจจะมาตามมาเลยโทรมาสั่งมาบอกเราเลย
เอ้า เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้
โอ๊ยไม่ต้องมาหยุด
เดี๋ยวต้องใช้แฟบล้างปากก่อน
เฮ้ยหน้ายังมือแหละ พระสงฆ์สับให้เห็นเลย
อย่างนี้ต้องใช้แฟบล้างปากก่อน แล้วก็เติมแล้วก็ตามด้วยน้ำยาผ้านุ่ม
มึงอะมึงมึงพูดไปเดี๋ยวคนก็มายิงมึง
เออ ไปยุ่ง เออเออเอาเอา
อย่างนี้ใช้แฟบล้างปากก่อน
พี่โนดกูเป็นตำรวจ
เออ เออเอา
เนี่ยดูสิเนี่ย
ไม่ต้องมาดูสิเนี่ย มึงหันไปดูหน้ามึงสิเนี่ย
เนี่ยฟันฟันฟันผุด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิ
เออ
เราเป็นพยาบาล
เดี๋ยวต้องล้างปากด้วยแฟบก่อน
อืมอืม
มึงก็ไปล้างหน้ามึงเถอะ
แล้วก็เติมด้วยน้ำยาผ้านุ่ม
ไม่ต้องมาแต่งเรื่อง
ใช่ปากได้หอม
พระรู้ดีนะมึงเป็นใครอ่ะ
เออ
เจ๊เขารู้เรื่องนะเขาพูดจาไพเราะ
แล้วก็ แล้วก็ลอกฟันออกให้หมดนะ เพราะว่า
เออไม่ต้องมาลอกละบ้านกูมีชีวิตจิตใจศักนินและดาววัฒนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
เพราะว่ามันหักหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันหักหมดแล้วเนี่ย
เออมาอีกแล้วพี่น้องมาสามรอบแล้ว
มาแล้ว
มาครบเลย
ถึงยังถึงยังป้ามาถึงยังป้าเดี๋ยวยังคอยคอยดู
ถึงวิสาสะ
เดี๋ยวต้องถอนฟันทิ้งนะ
อ๋อ ถึงวิสาสะมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
จริงนะพระรู้เรื่องหมด
ค่ะ